สวัสดีครับ เช้ามืดวันนี้พุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เราก็มาอัปเดตอากาศประจำวันกันตามปกตินะครับพี่น้อง แม้ว่าในช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะพี่น้อง วันที่ 31 มกราคมเนี่ยครับ เราได้อัปเดตแนวโน้มอากาศในเดือนกุมภาพันธ์นี้กันไปแล้วนะครับ ตามหน้าปกนี้นะครับพี่น้อง โดยผมวิเคราะห์แบบจำลอง CFS รายสัปดาห์ให้พี่น้องรับชมรับฟังกันว่าฝนแรกทางตอนบนของประเทศไทย นั้นอาจจะเริ่มกลับมาตกได้บ้างนะฮะ จะเป็นช่วงกลางเดือนนี้ไปแล้วแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ผ่านมาไม่ถึง 4-5 วันเนี่ยครับ รวมถึงวันนี้ในหลายคลิปเนี่ยที่ผมทำไปก็ยังมีความคิดเห็นของพี่น้องนะฮะ พี่น้อง FC คอมเมนต์ถามไถ่หาฝนกันเข้ามามากมายต่อเนื่องนะครับ ว่าจะมีฝนตกเมื่อไหร่ฮะ ภาคโน้นภาคนี้จังหวัดนั้นจะมีฝนลงบ้างไหมเดือนนี้มี ฝน ก็คือมีฝุ่นทุกวันเลยนะครับ อยากให้มีฝนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจดีนะครับพี่น้อง จากที่ทำคลิปมาหลายต่อหลายปีเหตุเพราะว่าเดือนนี้มีปัจจัยหลายๆอย่างฮะ ที่เรานั้นควรเฝ้ารอฝนกันนะฮะ นั่นก็เจอต้องเจอทั้งฝุ่นละอองแล้วก็อากาศที่เริ่มร้อนขึ้นนะฮะแล้วก็ต้นไม้โดยรอบก็ เหี่ยวเฉาไปนั่นเองนะครับ โดยจากที่ผมเช็คอัปเดตอากาศระยะกลางล่าสุดนะฮะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนสุดการอัปเดตโมเดลก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะฮะ ภาพตรงหน้าของที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยครับ โดยระบบของลมนะฮะทุกท่านจะเห็นว่ากระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุม 925 เฮกโตปาสคาลนะฮะก็พัดเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไหลเป็นลมใต้ขึ้นไปฮะลมใต้นี่เขาก็มีความชื้นความร้อนสูงนะครับพี่น้อง ก็ไหลขึ้นเข้าไปปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนเห็นไหมครับตามลูกศรสีแดงนั่นนะฮะ ซึ่งทั้งนี้หากพี่น้องมองทางด้านขวามือบนนะฮะเราจะเห็นว่าช่วงนี้ไม่มีการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงเลยนะครับ มีที่เคลื่อนลงมานะครับเป็นทีๆสวิงเล็กน้อยนะก็ลงทะเลจีนใต้ตอนบนเสียมากกว่า โดยในพื้นที่ประเทศไทยก็จะถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศในระดับปกติถึงต่ำลงไปเป็นหลักนะครับ ในขณะที่กระแสลมคู่ขนานนะฮะที่มีอิทธิพลต่ออากาศนะฮะประเทศไทยคือลมระดับบน 500 เฮกโตปาสคาลนี่ครับพี่น้อง เราจะเห็นว่าในวันที่ 14 เป็นต้นไปจนถึง 16 กุมภาพันธ์นะฮะ เห็นการพัดของเขาไหมครับยังคงพัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางตอนบนนะฮะ แล้วก็ภาคกลางตอนล่างก็โดนด้วยบางส่วนนะฮะซึ่งแนวการพัดของคลื่นกระแสลมก็ยังคงเคลื่อนเป็นแนวตรงๆและก็คลื่นหลังนะครับผลักอากาศแห้งจมเข้าพื้นที่ด้านล่างอยู่ แต่พอวันที่ 17 และวันที่ 18 กุมภาพันธ์กระแสลมนั้นเขาก็ดันเปลี่ยนไปนะครับพี่น้องก็เปลี่ยนไปโดยการพัดยกรางยกล่องขึ้นนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าพัดยกท็อปนะฮะ โดยพัดสวิงขึ้นนะฮะผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับพี่น้องตามลูกศรสีเหลือง และที่สำคัญในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะฮะลมมรสุมชั้นกำลังปานกลาง 700 เฮกโตปาสคาลนะฮะ ซึ่งก็แนวการพัดของลมชั้นนี้เขาก็มีอิทธิพลในบรรยากาศชั้นกลางหรือโทโพสเฟียร์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะฮะโดยในช่วงที่ผ่านมา ก็สำแดงเดชด้วยการพัดผลักอากาศแห้งกดจมอมเย็นนะฮะออกจากบริเวณความกดอากาศสูงเข้าหาพื้นที่ภาคใต้ฮะ ซึ่งก็ทำให้ภาคใต้ของเรานั้นมีอุณหภูมิเย็นกว่าปกตินะฮะจำกันได้ไหมครับพี่น้อง โดยในช่วงเวลาดังกล่าวที่เราดูกันอยู่นี้กระแสลมระดับนี้จะพัดประสานนะฮะ กับลมระดับล่างเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้โดยส่วนหนึ่งพัดออกจากขอบหย่อมความกดอากาศต่ำเหนือเกาะบอร์เนียวมาเลเซีย เมื่อพัดแบบนี้เขาก็จะดึงความชื้นด้านล่างพี่น้องเห็นไหมไหลเข้าหาประเทศไทยในภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้ตามลูกศรสีแดงภาคอีสานตอนล่างด้วยนะฮะ แต่ก็ยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนนะครับสำหรับลมชั้น700นี้นะครับพี่น้อง ดังนั้นเมื่อระบบของลมเนี่ยครับที่มีผลต่อสภาพอากาศในชั้นต่างๆนะฮะ ในบางช่วงมีแนวการพัดเปลี่ยนไปในลักษณะพัดยกขึ้นหรือพัดเหนี่ยวนำความชื้นอย่างนี้บางครั้งบางทีก็จะสามารถทำให้เกิดการยกตัวของกระแสอากาศให้ดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปควบแน่น บนชั้นบรรยากาศนะครับซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่เหนือชั้นฐานเมฆหรือลม 850 เฮกโตปาสคาลขึ้นไปกลายเป็นฝนฟ้าคะนองตกลงมาได้ ในพื้นที่นะครับที่ลมพัดผ่านหรือลม หรือเขาพัดเข้าปกคลุมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าการเกิดฝนแบบการพาความร้อนนั่นเองพี่น้องภาษาฝรั่งเขาก็เรียกสั้นๆนะฮะ convection rainfall นั่นเองนะฮะ ซึ่งเดือนนี้นะฮะฝนที่จะยกตัวตกได้เนี่ยมักจะไม่มากนะพี่น้องเพราะว่าความชื้นในพื้นที่โดยทั่วไปของ ประเทศไทยยังคงอยู่ในสภาพที่ต่ำเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง ยังต่ำเป็นส่วนใหญ่เพิ่งพ้นหนาวจัดๆมา ได้ยังไม่ถึงครึ่งเดือนก็ประมาณนั้นฮะและจากภาพที่เห็นเมื่อการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานเป็นลักษณะแบบที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยครับก็จะมีผลทำให้แบบจำลองคาดหมายปริมาณการตกของฝน 24 ชั่วโมงสะสมนะฮะ ในช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็ออกมาอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ ซึ่งโมเดลระยะกลางนะฮะถึงยาวแบบนี้หน้างานจริงๆก็ต้องมีการสวิงนะครับพี่น้อง 30-40% ขึ้นไปทุกครั้งถูกไหมครับพี่น้องซึ่งที่สุดแล้วก็มักจะออกไปในทางสวิงน้อยลงนะน้อยลงกว่าคาดหมายเสียด้วยนะอีกทั้งก็ทุกอย่างนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความชื้นอุณหภูมิและแนวการพัดพาของระบบลมนะฮะว่าจะเสถียรหรือเปลี่ยนไปณเวลาในขณะนั้นด้วยนะครับ เราก็ จะต้องกลับมาส่องมาวิเคราะห์ลุ้นกันอีกทีนะฮะแต่ทั้งนี้ก็พอจะเป็นหนทางเบื้องต้นให้พี่น้อง FC ที่ท้าไถ่กันเข้ามามากมายได้รับทราบคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางพอจะใช้ตัดสินใจกันได้บ้างนั่นเองครับ ดูภาพรวมโมเดลแล้วเป็นไงครับพี่น้อง พื้นที่ภาคเหนือและด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางนะฮะรวมถึงภาคใต้ตอนบนฝนก็จะไม่ค่อยมีฮะเหมือนชาวบ้านเขานะเพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะว่ายังถูกอิทธิพลแนวหลังนะฮะแนวฤทธิ์ของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เป็นอากาศแห้งเย็นปกคลุมอยู่นะฮะ ที่จะมีฝนมากเม็ด มากหนาเม็ดมากหน่อยก็จะเป็นพื้นที่ภาคใต้เหตุเพราะว่ากระแสลม3ระดับที่ผมบอกมาข้างต้นก็มีลักษณะการพัดที่เหนี่ยวนำความชื้นนะฮะทั้งในส่วนที่ออกจากขอบหย่อมโลและก็จากทิศตะวันออกพัดประสานกันเข้าพื้นที่ แต่ฝนก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากมายด้วยเพราะอะไรครับพี่น้องสายลมทั้ง3ระดับก็ยังมีกำลังอ่อนนั่นเองนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานล่างนะครับตรงด้านล่างของ ตอนบนนะครับแม้จะได้รับความชื้นจากแนวลมระดับล่างและลมมรสุมชั้นกำลังปานกลางที่พัดเป็นลมใต้และ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ตามนะฮะแต่ด้วยสปีดลมที่อ่อนนะฮะการยกตัวของฝนก็จะคงทำได้ ตกเพียงระดับเล็กน้อยขึ้นไปนะพี่น้องตลอดช่วงนะฮะโดยน่าจะตกในบริเวณตอนล่างของภาคซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้ทะเลเป็นหลักนะฮะ ก็ดูตามสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นแหละครับพี่น้องไม่มากเลยนะครับ โดยฝนที่โมเดลให้เกิดหนาเม็ดนะฮะหลายพื้นที่บริเวณอีสานตอนบนและด้านตะวันออกในวันที่ 17 ถึง 18 กุมภาพันธ์ปลายโมเดลนั้นก็น่าจะเป็นเหตุจาก คลื่นกระแสลมนะฮะตะวันตกนั้นเขาก็พัด อยู่ๆก็พัดยกท็อปนะฮะกระชากความชื้นบนพื้นราบที่ลมระดับล่างหอบมาสะสมไว้ ในพื้นที่นะก็ให้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะฮะ ก็กลายเป็นควบแน่นกลายเป็นฝนฟ้าคะนองได้นั่นเองนะฮะก็จะออกทรงนี้จริงหรือไม่ไว้ใกล้ๆนะครับพี่น้องเราก็มาติดตามกันที่สำคัญอย่าไปตื่นเต้นตกใจไปกับบางสื่อนะฮะที่ชอบกระพือพาดข่าว พาดหัวข่าวแบบเกินจริงนะฮะยอดวิววิ่งนะซึ่งต้องมีมาอย่างเยอะแยะแน่นอนครับ เคสนี้จนทุกครั้งนะที่เกิดแบบนี้พี่น้องหลายท่านต้องมาถามผมซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมานะฮะว่าจะมีฝนตกหนักมากและตกรวดหลายวันจริงหรือเปล่าพี่โดน ซึ่งแนวโน้มความจริงแล้วก็คือตามข้างต้นนะฮะที่ผมเล่าให้ฟังมาก็เท่านั้นเองนะครับพี่น้อง กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้ครับ 5 กุมภาพันธ์จากภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นแบบจำลองค่าความกดอากาศหรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ คาดหมายการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนะฮะซึ่งแสดงโดยแผงระนาบเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่ากัน วันนี้มองแล้วเป็นไงครับพี่น้องไอโซบาร์เริ่มไม่ค่อยรักกันเสียแล้วนะ ไอโซบาร์เริ่มมีระยะห่างระหว่างกันนะฮะ ระหว่างเส้นนั่นก็คือความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงนะฮะมีเพียงเส้นความกดอากาศในระดับ 1,014 ถึง 1,016 นะฮะ เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะฮะในเช้าสายวันนี้เท่านั้นเห็นไหมครับ ซึ่งก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของภาพถัดไปนั่นก็คือพื้นกระแสลมมรสุม 925 เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับ ลมใกล้ผิวพื้นนะก็มีกำลังหรือ speed ลดลงไปด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งพัดเป็นทิศตะวันออกนะครับวันนี้ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในเกือบทุกภาคด้วยกำลังปานกลางนะครับและก็บ่ายเย็นไปเขาก็อ่อนกำลังลงไปอีกนะพี่น้อง โดยพัดไหลเป็นลมใต้ขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือด้วยกำลังอ่อนเช่นกันดังนั้นวันนี้ลมกระโชกที่พัดอยู่เมื่อวานก็จะไม่มีเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเป็นไปตามระบบปกตินะฮะ ในขณะที่ภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานอย่างกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางนะฮะ เห็นทางลมระดับบนแล้ว พี่น้องเป็นไงครับในทุกภาคของประเทศไทยจะยังคงได้รับอากาศแห้งกดจมอมเย็นในช่วงดึกถึงเช้านะครับด้วยลมระดับบนโดยคลื่นกระแสลมตะวันตกยังคงพัดวนขวาตามเข็มนาฬิกานะฮะ หรือเป็นลมฝ่ายเหนือของขอบแอนตี้ไซโคลนฝั่งขวานะครับปกคลุมพื้นที่โดยทั่วไปอยู่นะฮะ ทิศทางการพัดของกระแสลมบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับส่วนลูกศรสีแดงก็แทนการพัดของลมมรสุมระดับล่างครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อมีการเคลื่อนอ่อนนะฮะของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงประกอบกับลักษณะการพัดของลม2ระดับเป็นเช่นนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ ก็จะส่งผลให้ในช่วงเช้าของวันนี้พื้นที่ประเทศไทยในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ก็จะเริ่มมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะฮะปรับไปในทางสูงขึ้นเล็กน้อยนะฮะและก็อากาศก็จะ เริ่มร้อนขึ้นนะครับในตอนกลางวัน ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้ด้วยลมมรสุมที่พัดเข้าไปปกคลุมในพื้นที่กำลังอ่อนลงนะฮะ แล้วก็ยังคงมีทางลมของกระแสลมระดับบนหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดตวัดหางนำอากาศแห้งกดจมอมเย็น เข้าใส่บางส่วนเห็นไหมครับ ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนถึงกับยกตัวตกได้เล็กน้อยนะบางพื้นที่ต่อไปเท่านั้นครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะฮะจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ เราก็ไปดูพื้นที่ฝนก่อนนะครับพี่น้องจากโมเดลคาดหมายการยกตัวตกของฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้าทุกท่านก็จะเห็นว่าโมเดลนะฮะ วันนี้โมเดลให้มีฝนในพื้นที่ภาคใต้ไม่เกิน10%ของพื้นที่ฮะ แต่ดูแอนิเมชันแล้วก็สีโอ้สีออกจางนะฮะฟ้าออกจางๆบางจ่อยจังเลยนะครับพี่น้องมีลอยเข้ามาทบๆมากกว่าพื้นที่อื่นเขาก็ตรง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะที่เหลือก็น่าจะออกในทรงเมฆสีคล้ำนะฮะลอยต่ำเป็น ลอยไปลอยมาลอยต่ำเป็นเสียส่วนใหญ่มากกว่านะฮะส่วนใหญ่เสียมากกว่า โดยจากแบบจำลองโค้ดทุกกล่าวนะฮะคาดหมายอุณหภูมิในประเทศตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 13-20 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย 27-31 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 15-18 องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย 27-30 องศาเซลเซียส ภาคกลางนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-24 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 31-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพี่น้องต่ำสุดเฉลี่ย 24 องศานะครับวันนี้สูงสุด 34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-24 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 30-33 องศา ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 20-23 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย 28-32 องศาเซลเซียส สำหรับสป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะ อากาศหนาวในตอนเช้านะครับลาวตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 9-15 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 21-26 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็สำหรับเราตอนใต้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 15-17 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 30-33 องศาเซลเซียส คลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรครับตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร และฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรเช่นเดียวกับฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นก็สูงไม่เกิน 1 เมตรสวัสดีครับ